สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสนะฮะเข้ามา ตรงแปลงนาแปลงใหญ่ตรงนี้นะครับก็เป็นแปลงนาที่ ทำเมล็ดพันธุ์นะฮะ จำหน่ายให้กับทางกลุ่มเกษตรนะครับก็เป็นแปลงนาของพี่ทวิตเพชรพงศ์นะครับ หลังจากตรงนี้นะครับเราได้ติดตั้งในส่วนของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ไปแล้วนะครับประมาณสัก เจ็ดแปด เดือนนะฮะ เจ็ดแปด เดือน นะครับก็เลยมีโอกาสได้แวะเข้ามานะครับก็เดี๋ยวแวะเข้ามาเยี่ยมเยียนระบบกันนิดนึงมาดูกันนิดนึงว่ายังทำงานได้เป็นปกติไหมนะครับ ขณะนี้นะครับเมฆหนาเลยนะครับ มองไม่เห็นดวงอาทิตย์เลย นะฮะมองไม่เห็นดวงอาทิตย์เลยนะครับสังเกตดูนะฮะจริงๆดวงอาทิตย์มุดเมฆอยู่เนี่ยแหละครับ นะก็ไม่เห็นดวงอาทิตย์เลยเดี๋ยวเรามาดูระบบกันนิดนึงนะครับสำหรับ บ่อของพี่ทวิตบ่อนี้นะครับ ยังทำงานดีไหมเป็นปกติไหมนะครับก็แวะเข้ามาดูแลหลังการขายกันนิดนึงพอดีจริงๆแล้วลูกค้านะฮะให้พามาดูนะฮะก็เมื่อกี้ลูกค้าดูเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เลย ตรวจเช็คระบบให้แกสักหน่อยหนึ่งนะฮะว่ายังทำงานดีปกติไหมตรงนี้นะครับก็แกปักดำไปแล้วนะฮะดูจากข้าวก็น่าประมาณสัก เดือนกว่าๆนะฮะเดือนกว่าๆแล้ว นะครับก็แตกกอแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าแดดไม่มีเลยนะครับมุดเมฆอยู่ นะฮะก็น้ำที่ออกอยู่นะฮะพอดีพี่ทวิตแกเปิดน้ำไว้นะฮะน้ำที่ออกอยู่ก็ยัง ออกเต็มปากท่อนะฮะท่อขนาดสามนิ้ว นะครับ ตัวนี้หย่อนไป ห้าท่อนนะครับก็ประมาณยี่สิบเมตร นะฮะประมาณยี่สิบเมตรตอนนี้ น้ำก็ออกอยู่ประมาณนี้ฮะอย่างที่เห็นนะครับก็ออกมาสักศอกกว่าๆนะครับแต่ก็ออกเต็มท่อปากนะฮะเต็มปากท่อนะขนาดสามนิ้วนะในขณะไม่มีไม่มีแดดนะฮะเดี๋ยวไปดูปั๊มกันนิดนึงว่าทำงานอยู่ที่เท่าไหร่นะตรงนี้ก็โครงสร้างที่เราติดตั้งไว้นะครับ มาตรฐานนะฮะแข็งแรงนะฮะไม่มีโยไม่มีเอียงนะครับก็เป็นเหล็ก นะฮะเสาก็ขนาดหน้าสี่นะฮะติดตั้งไว้นะฮะต่อระบบกราว เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันนิดหนึ่งนะฮะแดดไม่มีเลยทำงานอยู่ที่ เท่าไหร่กี่เฮิร์ตนะฮะระบบระบบข้างในยังไง นะฮะอ่ะโอเคนะฮะพี่แกก็ ดูแลตู้สะอาดดีนะครับ ดูแลตู้สะอาดดีนะฮะไม่มี อ่าความสกปรกมากนะฮะพัดลมพัดลมยังทำงานปกตินะครับระบายอากาศดี นะครับระบบ timer นะครับ timer ก็ยัง ทำงานได้ปกตินะฮะตอนนี้เที่ยงกว่าๆนะฮะเที่ยงกว่าๆแต่ว่าแดดมันไม่มีนะครับ อ่าทางของพี่ทวิตเองนี่แกไม่ได้ใช้ในส่วนของระบบสลับไฟเลยนะครับก็คือไม่ได้เอาเครื่องปั่นไฟอะไรมาใช้เลยใช้กลางวันอย่างเดียวแกบอกพอนะฮะทันใช้และนายี่สิบกว่าไร่ นะครับก็ใช้เป็นในส่วนของ โซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะฮะตอนนี้ปั๊มทำงานอยู่แค่ สองพันสองร้อย รอบนะฮะทำอยู่ที่ สองพันสองร้อย รอบทำงานอยู่ สามสิบแปด เฮิร์ตซ์นะครับ นะครับแผงขนาดต่อโหลดก็ ห้าร้อย กว่าโวลต์ นะครับ output ออกมา สองร้อย กว่าเท่านั้นเองนะครับสองร้อย กว่าเท่านั้นกินกระแสอยู่ สาม แอมป์ สี่ แอมป์ นิ่มๆ สวยๆนะครับ ทำงานโอเคอยู่ก็ถือว่าระบบยังทำงาน เป็นปกตินะฮะเป็นปกติอยู่นะครับความสะอาดตู้อะไรก็โอเคนะครับสวยๆเนียนๆนะฮะ ตัวนี้ก็ติดตั้งไว้เรียบร้อยนะครับยางเรียบร้อยสวยงามนะฮะสายเสยก็ยังไม่มีหลุดนะฮะ ยางเรียบร้อยดี นะครับแต่ว่าน้ำก็อาจจะออกเบาสักนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่ามันไม่มีแดดนะฮะ มันไม่มีแดดก็อย่างที่เห็น นะฮะพระอาทิตย์ไม่ออกจากเมฆเลยแต่ยังได้น้ำอยู่น้ำก็ถือว่าโอเคนะฮะถือว่าโอเคเลย นะครับ อ่าโอเคครับพอดีเลยนะฮะหลังจาก เรา ดูระบบเมื่อกี้นะครับของพี่ทวิต นะครับแดดไม่มีพอดี พระอาทิตย์โผล่เมฆมาพอดีนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะฮะออกมาเรืองๆนะฮะยังทำงานได้ดีอยู่ไหมนะครับ นี่นะฮะ เป็นท่อขนาดสามนิ้วจากเมื่อกี้ที่เราไม่มีแดดเลยนะครับน้ำออกมาก็ ประมาณสักเท่านี้นะฮะตอนนี้แดดออกมาจากเมฆหน่อยนึงนะครับน้ำที่ออกมาก็อย่างที่เห็นนะครับ นะฮะพุ่งออกไปเลยนะฮะประมาณสัก เกือบสองเมตรนะฮะเกือบสองเมตร นะฮะก็ถือว่าน้ำแรงมากพอสมควร นะครับก็อย่างที่เห็นนะฮะทำงานตามแดดไปนะครับแดดมีก็น้ำแรงหน่อยแดดน้อยก็เบาลงหน่อยนะครับที่ตู้นะฮะก็น่าจะเมื่อกี้มันทำงานอยู่ที่สามสิบแปดเฮิร์ตซ์ นะตอนนี้น่าจะขึ้นมาหน่อย นะน่าจะขึ้นมาหน่อยนะฮะเนื่องจากว่ามีความเข้มของแสงขึ้นมานิดนึง นะฮะจาก สองพันสองร้อย รอบนะฮะจากเมื่อกี้ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น สองพันหกร้อย รอบ สองพันเจ็ดร้อย รอบทำงานอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด เฮิร์ตซ์ สี่สิบแปด เฮิร์ตซ์ นะฮะสวยๆเลยนะเกือบเต็มประสิทธิภาพของเขานะฮะก็ คูบาบตามแดดไปนะฮะ นะครับอย่างที่เห็นนะครับยังไงก็สนใจก็ติ๊งกลางทักกันเข้ามานะครับ กับช่างเอกนะหรือว่าทีมงาน เอ็ม เอ Service นะครับ ฝากเบอร์กันไว้นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หก แปด แปด สอง หก นะครับ ก็ติดต่อมาที่ช่างเอกได้เลยนะครับอยากได้ ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ก็ โทรกริ้งกลางนะฮะติดต่อกันเข้ามานะครับ นะฮะปั๊มก็จะทำงานตามความเข้มของแสงไป นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ นะพอแดดมาปุ๊บน้ำก็จะแรงออกมาแบบนี้เลยนะฮะถือว่าระบบยังทำงานได้ดีเป็นปกตินะครับสำหรับของพี่ทวิต นะฮะก็สนใจก็สอบถามมันเข้ามานะครับกับช่างเอกนะหรือว่าทีมงาน Home Solar เอ็ม เอ Service and Solar Cell นะฮะ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees.